สวัสดีครับคุณผู้ชม น่าเสียดายกับงานล่าสุดที่จังหวัดสระบุรีที่น้องกีต้าร์ได้แจ้งว่ายกเลิกนะครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตอีกทีนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงงาน ที่งานโอท็อป งานโอท็อปหนองแคอยู่สระบุรีแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้บรรยากาศฝนตกหนักมากเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยแฟนคลับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่วันนี้เราได้งดการแสดงวันนี้ไปนะคะ ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้าแล้วกันนะคะ
เพราะฟ้าฝนไม่เป็นใจไม่สามารถทำการแสดงได้ แต่ไม่เป็นไร ยังมีงานต่อไปให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ตามไปชมน้องกีต้าร์ได้ในงานหน้านะครับ จากการอัปเดตล่าสุดของผู้จัดการของน้องกีต้าร์ได้อัปเดตคิวงานล่าสุด ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานเกษียณเปี่ยมสุข ครูอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานนี้จะมีศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวไปในงานนี้นะครับ นำทีมโดยครูสลาคุณวุฒิ ดำดัสกร หลิว วชิราลักษณ์ หนิงคำพนาง และน้องกีต้าร์นิภาพรนะครับ และในงานนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ โดมเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนอำนาจเจริญ แต่งานนี้ต้องรออัปเดตอีกทีว่าบุคคลภายนอกจะสามารถเข้าไปชมได้หรือเปล่านะครับ และงานต่อไป ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานเกษียณเปี่ยมสุขอีกเช่นกันนะครับ ที่สำนักงานทางหลวงที่ แปด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม และจะแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ในงานนี้จะมีสองศิลปินไปในงานนี้ น้องกีต้าร์นิภาพรและน้องหนิงคำพนางนะครับ และมาปิดท้ายเดือนกันยายน ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริษัทตั้งยี่สุนสำนักงานใหญ่ ที่จังหวัดอุดรธานี ในงานแชมพูขวัญใจมหาชน คนผมสวย ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมสุดพิเศษ และโปรโมชั่นสุดคุ้ม และได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากน้องกีต้าร์นิภาพรอีกด้วยนะครับ และคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยทีเดียว ใกล้ที่ไหนตามไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์และศิลปิน กันด้วยนะครับ และถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ